สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ปี หกหก วันเสาร์เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ สามกับหก ห้ากับแปด เราจับ สามกับแปด ให้เด้อ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดแปด สามหกศูนย์ ห้าแปดสอง ห้าสามหก หกแปดสาม แล้วก็ศูนย์แปดแปดเนาะ เราจะจับคู่ ห้าสามหนึ่ง ห้าสามเจ็ด ห้าสามเก้า หกแปดศูนย์ หกแปดสอง หกแปดสี่ หกแปดแปด นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับหันเอาเนาะ จับคู่ก็สามหก สามห้า หกแปด ห้าแปด ห้าหก สามแปด สามแปดหนึ่ง สามแปดห้า สามแปดหก ห้าหกศูนย์ ห้าหกสอง ห้าหกแปด เนาะ ก็ขอให้ทุกเพื่อนทุกคนเฮงๆปังๆเน้อ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนนะ ถ้าไม่งั้นเพื่อนๆก็จับคู่ไขว้เอาเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ